สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผม OVER TD นะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำเป็นรายการอีกเหมือนเดิมนะครับ ผมโพสต์ไปใน Google นะครับ ผมถามไปว่าให้ทุกคนหารูปที่มันเกินปุยมุ้ยหรือว่าฮาฮามาเกินปุยมุ้ยนี่หมายถึงว่าภาพมันจะเกินไปไหมหรือว่ายังไงนี่แหละ หรือว่าฮาฮาก็ไปดูภาพแรกกันเลยครับผม มาครับมาดูในภาพที่หนึ่งกันนะครับ สนามเด็กเล่นอันแสนน่ารักนะครับ ไปดู สนามเด็กเล่นอัน <laughs> ลิ้นพันสนามเด็กเล่นอันแสนน่ารักดูนะครับ จากภาพแรกนะครับนะ ดูเหมือนกำลังจะก่อสร้างขุดอะไรไม่รู้ขุดเจาะอะไรไม่รู้แล้วมีป้าย สีแดงขาวกั้นไว้อยู่นะครับ ถ้ามีเด็กลงมาสไลด์ก็ตุ๊บแน่นอนนะครับ มาในรูปที่สองอันนี้ก็ ใครมันสร้างไว้ให้เด็กเล่นไว้อันนี้ก็สูงเกินไปลงมาคือหัวทิ่มอ่ะไปดูที่ภาพที่สองกันครับผม ภาพที่สองคือป้ายข้างทางนะครับ นะป้ายข้างทางภาพแรกนี่ โอ้เก้าอี้ยังใหม่อยู่นะครับ ทาสีขาวสีดำสีน้ำตาลนะครับ ทาสวยเลยนะครับ เอาไว้ให้สำหรับคนนั่งนะครับ แต่ว่า ตรงป้ายคือไม่ได้เลยครับ ป้ายคือมันห้ามนะครับ ห้ามมาเขตแถบๆนี้นะครับ ระวัง ก้อนหินจะหล่นลงหน้าผาจะหล่นลงภูเขานะ แล้วก็ภาพที่สองก็คือ ไปข้างหน้าอีก70 กิโลจะชนต้นไม้หรือยังไงนะข้างหน้ามันก็ไม่มีต้นไม้นะครับ เพราะว่าต้นไม้มันอยู่ห่างไปถึงนู่นนะครับ
Wow.
ไปดูที่ภาพที่สาม ต่อกันเลย นะครับ วิศวกรขั้นเทพ ภาพแรกคือ เป็นบันไดนะครับ เป็นเหล็กเชื่อมลงมานะครับ แต่มันเอาลงมาไม่สุดถึงพื้น น่าจะเดินลงมาแล้วก็โดดเลยนะครับนะคือ <laughs> กระโดดเลย คือภาพที่สองก็คือต้องปีนขึ้นนะดูแล้วคือมันต้องปีนขึ้นนะเพราะว่ามันทำเป็นอย่างเงี้ย ไปดูที่ภาพที่สี่กันนะครับ ไปเรียนคณิตต้องพกไปนะครับ ต้องพกไปด้วยนะครับ ก็คือ น่าจะเป็นเครื่องคิดเลขมั้งหรือยังไงวะ2 บวก 2ได้5นะครับ แล้ว1 บวก 1ได้3นะครับ เป็นรุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันแต่คนละเครื่องนะครับ อย่าพกไปดีกว่านะเชื่อเลย ไปดูที่ภาพต่อไปนะครับ ล้างมือกันเถอะโอ้โห ถ้าเกิดเปิดขึ้นไปนี่เอามือใส่ร้อนกันเลยทีเดียวเชียวนะมือสุกกันเลยนะครับ ถ้ามีเสียงไก่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไปดูที่ภาพต่อไปจักรยานผมภาพแรกนี่ คือต้องนั่งยังไงนี่คือต้องใช้หลัง ขูดกับพื้นเหรอแล้วก็เอาขาขึ้นฟ้าปั่นนะครับ ไปภาพที่สองคือขาปั่นมันเท่ากัน คือมันจะต้องปั่นยังไงเนี่ย ไปดูภาพต่อไปกันครับ ภาพต่อไปคือ เอาไว้ชาร์จแบตนะครับทำได้จริงว่ะภาพแรกนี่ได้นะครับ สำหรับใครที่มี มันมีปลั๊กชาร์จแต่มันไม่มีโต๊ะวางมือถือนะครับ ก็เอาฉีกกระดาษก็มาทำได้นะครับ แต่รูปสองก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้ารองเท้าใครหนักก็จะ ทำให้สายชาร์จ งอแล้วก็ตกลงมาได้นะครับ ไปดูภาพ ต่อไป ผมขอแค่10ภาพเท่านั้นนะ รางรถไฟ555เหรอ รางรถไฟแต่ละอันนี้ตรงชิบหายครับ ถ้าเกิดเป็นรถไฟวิ่งมันจะไม่ โค้งเหรอวะ ไปดูภาพต่อไป ถนนบ้านเรา555ภาพแรกก็เป็นถนนเส้นเหลืองนะ ก็ตีโค้งออกมา อันสองนี่แบบ สุดเกินนะครับ เอาไป ใส่บนขึ้นบนรถเขาเลยนะครับ คือรถใครมันจอดไม่สนเอาสีทาทับไปอันสุดท้ายนี่คือ มันทามั่วหรือยังไงเนี่ยหรือคือคนขับคือมันจะต้องขับยังไงเนี่ยคือแบบมันโค้งตีกันไปทั่วเลยนะครับ และไปดูอันนี้คือเป็นรูปอันสุดท้ายแล้วนะรูปสูงเกินนะครับ เขียนไว้ว่าสูงเกิน อันแรกก็คือน่าจะไปกดเงิน กดเงินนี่กดซะสูงเลยนะครับ ทีหลังก็ทำเป็น บันไดให้ขึ้นไปกดด้วยนะครับ อันสองเป็นประตูประตูก็เหมือนกันครับ สูงชิบหาย คลิปนี้นะครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ มาสั้นๆ ไม่ได้ยาวเกินไปนะครับ อาจจะทำเป็น EP นี้ EP เดียวนะครับ เพราะว่ารูปมันไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
OVER TD OVER TD OVER TD.